เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย Dog Bug Shop บริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะใน map Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆใน map Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอสวัสดีนะครับผมบาบูมและนี่พี่ซีตลกพี่ซี
ฮัลโหล <laughs> เอาละพี่ซีน
เอาเป็นพี่เซียน <laughs> เหี้ยเอาเป็นพี่เซียนผมพูดดิโง่
กูเป็นหรอพี่เซียน
แต่เป็นพี่เซียนไอ้เหี้ยมึงจะเป็นพี่เซียนนี่
กูจะเป็นพี่แล้ว โอ้
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะครับ
โห เย้
เกมเหี้ย คนละเกมเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับน้องซันสวัสดีน้องซันฮัลโหล
สวัสดีครับ
ซันจี
ดีครับ น้องซันนะครับอายุแปดขวบเลยครับจะมาเล่นกับเรานะครับใช่
ซันจี
ครับผม
วันนี้เฮียได้กระทืบเด็กไว้เอาเอา
มึงก็มาดิ
มึงมาดิมาดิ <laughs> กูรู้กูรู้กูรู้มึงที่มากลัวนี่อยู่ไอ้ง้อกูรู้กูรู้ ไม่แดกไม่แดกดีหาเพลงยีดอก
ก็มาดิ
ไม่เอาเลยอ่ะไม่ไม่เจ็บเลยนะไม่เจ็บเลยนะมุดนี่
มึงก็มาดิ
ก็โผล่ มึงจะตายแล้วไม่ตายแล้วโอ้ย พอมึงอีดอกมึงตายแน่เอ้ยเหี้ยมันโทรโทรศัพท์อ่ะ
มึงมาดิมึงก็มาดิ
ขยะไอ้เหี้ย ขยะกี่ตัวยังเป็นเอล พอมึงไอ้เหี้ยตัวเหี้ยแล้วเนี่ยมันดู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 
มึงก็มา
เออพอมึง
เหี้ยตามก็จักรยานด้วยนะเหี้ยฮีโร่ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
เฮ้ยเอาเอาเอา
มึงก็หลบให้ได้ดิมึงก็หลบให้ได้ดิเหี้ย
เหี้ยแม่ปากโคตรแซ่บ
ก็มาดิ
โอ้โห อย่า ไม่
การหาเมมึงอะ กลายเป็นฝุ่นไปเลยเหี้ย
แม่มึง
เฮ้ย เฮ้ยมันแตกร่าง
แปลงร่างเหรอ เอล ไอ้ซันหยุดซันหยุดซันหยุดพี่ขอก่อนพี่ขอซันพี่ขอเอล
เหี้ยอะไรมึง
มองหาพ่อ เย้เย้มาไอ้เหี้ยซันไม่ต้องยุ่งซันไม่ต้องยุ่งไอ้ขยะนี่พี่จัดการเอง
ไอ้สัน
เหี้ย
ไอ้สันเพิ่งกดแปลงร่างเองเหี้ย
ซันไม่ยุ่ง
แปลงร่างฟรีเหรอ
ไม่ต้องยุ่ง เออไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งพี่จัดการเอง เหี้ยแต่แค่นี้เหรอเอลกูถามมาได้แค่นี้เหรอ
ก็มาดิ
กูถามว่ามึงได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ยมันแปลงร่าง
รู้จักเปล่าฮีโร่อะเอลตายเอลให้โอกาสมึงหยุดเดี๋ยวนี้
ก็มาดิ มึงก็มาดิ
กูบอกให้มึงหยุดกูบอกให้มึงหยุดกูบอกให้มึงหยุด
มึงก็มาดิ
กูบอกให้มึงหยุดเอลกูบอกให้มึงหยุดเอล ขยะสเปซกูตีเดวโลต่อยฟ้า พอพอพอ
เหี้ยเราจะตายเหี้ยเราจะตาย
มัดเอ้ยเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยมันตายกูทันหลบได้เอว ไม่ใช่มนุษย์เอว
จักรยานมาแล้วจริง
เหี้ยเป็นกระลาพ่อมึงกูจะฆ่าอีเดียวรอดดีดอกเหี้ย เอา
ๆตายเบิร์ด ฮ่าฮ่าสุดท้ายฮีโร่ก็ช่วยใครไม่ได้ มากูไว้สุดท้ายกูก็เป็นผู้ชนะแค่นั้นนะ
เฮ้ย นี่ขยะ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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมขยะเหมือนเดิมพี่
มึงก็มาดิเหี้ยมึงก็มาดิ
มาเลยนี่ไงบอบอดีมึงรอเหี้ยอะไรมึงรอ
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
จักรยานซิ่ง
มึงมาดิ
ไม่ต้องไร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  เฮ้ย
มึงก็มาดิที่มึงเก่า
เอ้ย
มึงเก่าไอ้สัตว์มาดิ นี่
เตะเฮ้ยเหี้ย
อะไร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 เหี้ยบีบหัวอุ๊ยจับไม่โดน
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไม่รู้ได้ไงมันรู้ได้ไงอ่ะ
มาดิ มึงก็มาดิ
มาดิมาดิมาดิ
มึงก็มาดิ
ไม่เอา
ยิง
เดี๋ยวมาดิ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 เหี้ยไอ้ยี่ตันเอ้ยไอ้ยี่ตันเก็บมาตีมาดิมาดิมาดิมาสู้กับกูดิมาดิ
ไปไหนไหน มึงมาดิมึงมาดิ
มาดิมาดิมึงเข้าไปดิตีกูดิ ตีกูดิเถอะ
เหี้ยหาแม่มึง
ไอ้เหี้ย
เหี้ยนอนโดนจักรยานทับตายโคตรควายเลยเหี้ย
เหี้ย สัตว์ โคตรเหี้ยเลย
ฮีโร่ปัญญาอ่อนโดนจักรยานทับเออกูแตกโอ้
นี่ไม่ใช่ทั้งเบจิต้าและโกคู แต่นี่คือเบจิโต้เหี้ย
อะไรอ่ะ
มึงมา
โอ้
เหี้ย มึงมา
มึงก็มาดิ
ไอ้สัตว์นี่มึงมาดิมึงมาดิ
มึงคิดว่ามึงเก่าเหรอสัตว์เก่าเหรอ
มาดิไปกันดิเหี้ยกูจะ skill ไม่เป็นเลยกดบ้วหมดเลยดีเลยมึงมาดิ
มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิมึงก็มาดิ
พอมึง
มึงก็มาดิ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 โง่
เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดเหี้ยขึ้นมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
มึงมาดิ
เหี้ยมันเกิดเหี้ยนี่อะมาดิเหี้ยมาดิเหี้ยนี่เบจิโต้ไอ้สัตว์
มาดิ
มารัดเฮ้ยมันไม่โดนเลยอ่ะ
เก่าเหรอสัตว์เก่าเหรอ
มึงเก่าอ่ะมึงมึงมึง
เฮียอะไรฮะสัตว์เป็นเฮียอะไรฮะเป็นเฮียอะไรฮะเป็นเฮียอะไรฮะเฮียกลายเป็นฝุ่นเลยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยัดแม่ โง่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  อืม
กูจำได้ความรู้สึกตอนนั้นที่กูต่อยหน้ามังกรฟ้าไป
โคตรเอ๋ย มังกรฟ้านี่มังกรฟ้ามังกรฟ้ามึงก็มาดิมึงมาดิมึงมาดิต่อยหน้ามังกรฟ้ามึงต่อยหน้ากูให้ดูหน่อยอีโง่มาดิมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิเฮียต่อยหน้ามังกรฟ้าเฮีย
มาดิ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  มาดิ มาดิ
อีโง่ เฮียสัตว์เดินคุยโทรศัพท์มันเลยเฮียตายได้เฮีย นี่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 คุยโทรศัพท์มันหลบหรอหลบหรอหลบไปให้หรอกน้องเพราะพี่มีนี่ไงเฮียเอ้ย
นี่เฮียอะไรฮะสัตว์นี่เฮียเลยสร้างนี่สร้างสินเนาะสัตว์
เฮียมันแรงจังวะไอ้สัตว์ เฮียมันอย่างแรงเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียกูสวยสัตว์ไม่ได้เลยมึงก็มาดิ
กระจอกเฮียผู้โง่นี่เฮียผู้โง่ปัดตีต่อยแม่งเฮียเออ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 เฮียมึงพอยังแอล นี่คือซูเปอร์สยาม มึงพอยังแอลตายเฮีย นี่คือซูเปอร์ไซย่าบลูกูบอกมึงแล้ว
เฮ้ยฉันไม่ได้ไปเยอะกดอติฆ่ามันวะไอ้เหี้ย
นี่ไปดูตัว อย่าตามไปดูตัวตามไปดูนี่ไอ้ยมันตีไม่โดนแล้ว
เฮ้ย
ตายได้หมดเลยเหี้ยขยะดี นี่นี่ควรที่เมส
สัน จัดการมันสักที
เฮ้ยมันแปลอะไรแล้วเหี้ยเฮ้ยมันจากคอกูไอ้บอมึงเย้ย
เอาเอาเอาสันเอาดิเอาสันเอาดิ
มาดิ มึงมาดิมึงมาดิมึงมาไอ้เหี้ยโอ้ย
ช่วยเลยสนับสนุนสนับสนุน
จะจัดการเบจิโต้นี่ได้ยังไงเหรอตายนี่เหี้ยโอ้ยไม่ตายเลยเหรอโอ้ยมึงเอลตาย
หลบได้
เฮ้ยเหี้ยมันลงได้หมดเลยอ่ะโอ้ยชิบหายแล้วเหี้ยชิบหายแล้วไม่ตัวอะไรอ่ะนี่อ่ะ
มันเป็นคนอย่างยืด โง่ชิบหายเลยเหี้ย
โอ้ย
เฮ้ย โอ้มึงมาต่อยโคตรแรงไอ้เหี้ย เข้ามาดิ มันเอาหัวใจกูไปเลยไอ้เหี้ย
มึงเก่งนะใช่ไหมเอา มึงเก่งนะใช่ไหมได้ มึงเจอตัวนี้เลยเอากูจัดให้มึงเลย กูมาแล้วโอยาชิ โอยาชิ
มาดิไอ้เหี้ยนวด
โอยาชิเหี้ยกูกลายเป็นโอยาชิไปแล้วนี่โอยาชิมองเหี้ยอะไรเหี้ย
มาดิไอ้นวด
เมื่อกี้มึงมึงเก่งเหรอเมื่อกี้มึงเก่งเหรอฮะ
เออเหี้ย เออเหี้ยอะไร
เมื่อกี้มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมีมึงโอยาชิอุ้ย
มึงเออเหี้ยอะไร เกียร์ซิกันโด ไปไหนได้เหี้ย
เหี้ยกูผมกูต่อยยังไกลเหี้ย
ไปไหนอะ ไปไหนอะไปไหนอะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยมันต่อยตะแก่โอ้โหมึงฆ่าหมดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มึงก็มาดิ เหี้ย
มึงมาดิ
มาดิ
มึงมาโอ้ย โอยาชิ เหี้ยไม่โดน
มาดิ
มึงพลาดแล้วเอลดีเอาเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
มาดิมึงมาดิมึงก็มาดิ
เหี้ยเกมบั๊กเลยฟาด
มึงก็มาดิ
มึงมาดิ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 มาดิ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 กูให้มึงมาดิมาเฮ้ย
มึงก็มาดิ
เฮ้ยมันมันกระเด็นไปแล้วไม่ใช่หรอ
มาดิ มึงจะไปไหนเหี้ยเป๋มึงจะไปไหนเหี้ยเป๋
ไม่ไหนคุยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลดฮอกเลดฮอกเยอะ
ไปไหนไปไหนไอ้สัตว์
เยอะเยอะเยอะ
ไปไหนไอ้เหี้ย
เฮียนี่ต่อยดุงนะ
เหี้ยกลายเป็นฝุ่นไปแล้วไอ้สัตว์
บุญพงกูจะปกป้องเนสโกจังเองเหี้ย ลมหายใจของกูนะไม่เคยผิดพลาดเหี้ยโอ้โหเช็คมันรู้กูเหรอนี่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 กูสับไปหมดเลยกูสับหมดเลยเหี้ยเออสไปเดอร์แมนโคตรเอ๋เลยเหี้ย
มาดิ มาดิ
โคตรเอ๋ไปดูมาดิไปดูมาดิ
เป็นพอที่แสนดี
ตายเหี้ยเออเออเออโอ้ แต่ตายแล้วเก็บค่าค่าปานปะ
แต่
ยังไปกินไปสีดาวกูไม่ไม่ขยับเลยกูเร็วเกินไปไอ้เหี้ยดีป่าเดเบิร์ดสไปเดอร์แมน นี่ป่าเหี้ย แชมเปี้ยนมา
เรียกข้าว่าพ่อสิ
พ่อแม่มึงอะไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่พ่อกูอีดอกอุ้ย
มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
อุ้ยเหี้ยมันเร็วมันเร็วมากนี่อ่ะมึงมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมาดิตัวเจ้ามึงผิดพลาดเอวมึงผิดพลาดไปแล้วโอ้ยเหี้ย
มึงมึงมึงจะเอากับรุ่นก่อนเหรอ
อ่าโดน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 อาโซโล
เชื่อพี่จะทำได้
ผู้ชายตามดาวพี่ โอ้มึงดีตายแล้วเหี้ยตายแล้ว
ตาย ตายกันทั้งหมดไอ้เหี้ย ซันวิชาดาวของเองอะยังผิดพลาด
พอมึงเอล
มึงก็มาดิมึงก็มาดิ
กูมาดิ เฮ้ยนี่ลอยใจเอามึงกับผิดเพี้ยนเอลกูบอกมึงแล้วว่าลอยใจมึงกับผิดเพี้ยนมึงมาดิ
มึงก็มาดิ
ลอยใจมึงกับผิดเพี้ยนไปแล้วเอลมึงรู้จักดีไหมกูจะปกป้องเนสโกจังเอง กูปกป้องเนสโกจังเองเหี้ยนี่กูเปิดเพลงด้วย คาเอดาโย
โอ้แตก
ดีดีกูกาตาตาอืมซันได้แค่นี้เหรอพี่ถามมาได้แค่นี้เหรอพี่ตีก่อนเลยบอกว่าให้ตีก่อนเลยบอกว่าให้ตีก่อนเลยนี่กูให้ตีก่อนเลยว้าวว้าวเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาดิเหี้ย
อ้า
กูโคตรกิโล
มึงก็มาดิ
เลยเว้ย เหี้ย
มึงก็มาดิ
กูผู้ชายปาตะวัน
กูให้เบิร์ดอะกูให้เบิร์ดเลย
ผมอย่าไปตายเย้ย
กูใช้ปานตะวัน
ดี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 
มึงมึงอย่าลืมว่ามึงมันก็แค่ของที่รับต่อแต่ของกูคือต้นตำรับ
อืม ต้นตำรับ ต้นตำรับ
สูตรลับความอร่อยเฮีย
อะไรพอ พอมึงเยี่ยมันเอาอีกแล้วอ่า
กูบอกแล้วกูว่าสูตรลับความอร่อย
พอมึงเฮ้ย สัตว์เอ้ยได้เอล กูจัดการมึงเอง
ตันวิชาดาบเองยังผิดพลาดอีกเยอะเฮีย
กูจัดการมึงเอล มึงคือสุดต้นตำรับใช่ไหม มึงคือสุดต้นตำรับใช่ไหมเอล
มึงก็โผล่มาดิ มึงอยู่ไหนอะ
มึงไม่รู้จักกูไปแล้วว่ากูคือใครเหี้ยแล้วมึงจะไม่พูดแบบนี้กับกูกูให้โอกาสมึงขอโทษกู แล้วเกมมันเป็นเหี้ยอะไรออกมากูให้โอกาสมึงขอโทษกูเหี้ยมาดิตัดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงก็มาดิมึงก็มาดิแล้วมึงเก่าเหรอมึงเก่าเหรอ
โอ้ โห มึงกูคิดต่อด้วยมาสามเบอร์สิบนี่ไอ้เหี้ยไปก้า
เก่าเหรอไอ้สัตว์ เก่าเหรอ มึงก็มาดิ
แบบนี่กองเหี้ยอะไรกองเหี้ยอะไรอีดอก
มึงก็มาดิ เฮ้ย
อืมเหี้ยตาย
ตีแรงอย่างวะไอ้สัตว์
นี่ไอ้เหี้ยตายเฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
อืม
เฮ้ยทันไม่ตายวะเหี้ยเอาไอ้เอาตายไปนี่วะ กระโปรงหมู
กูจะตาย
เหี้ยเหี้ยตายมาโคตรเอาอ่ะดีตายเอ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยเออตายไปเลยเหี้ยเหลือเหลือมึงแล้วไอ้ขยะเหลือไอ้ขยะไอ้ขยะมึงมาดิมึงมาดิมึงเยอะอุ้ย
ติดวิญญาณไปแล้ว มาดิ
มึงมาดิมึงมาดิเฮ้ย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 
เออเฮียอะไรเออเฮียอะไร
เฮ้ยมึงมาดิมาดิไอ้สดเยอะมาดิ เฮ้ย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 
มาดิ มาดิ งงอะไรงงอะไร
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
โอ้ เคียอะไรอ่ะมึงมาดิมึงมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เปลี่ยนได้ไหม
โอ้ยไปมึงโอ้นี่นี่ เฮียมันมาลากกูมาลากกู
ไปไหนอะ กูอยู่ข้างหลังมึง
นี่อ่ะกูกันได้อ่ะทำไมอ่ะบอกทำไมอ่ะไม่ต้องบอกกูหรอกไม่ต้องบอกกูหรอก ยิงไปเลย เดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวจังหวะ
เอาเฮ้ยสองหรอลุมสองหรอลุมสองหรอ
ลูแม่มึง กูมาแล้วเหี้ยกูจะตายกูจะตาย ไป นี่เหี้ยแตกไอ้เหี้ยนี่นี่เอาเอาเอาไอ้ตัดเอาเอ้ยเฮ้ยเหี้ย
ตันด้วย
เหี้ยเลย
กูมีลูกเด็กกูอยู่
เหี้ยแม่ เหี้ย มันโจมตีกูจากข้างหลังเหี้ย
เป็นได้ไหมเป็นได้ไหม
อย่าพึ่งดิ เหนื่อยอ่ะอุ้ย
อย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่นี่ไง
เฮ้ย
เอาปะล่ะ
มาดิ
มึงเอาปะล่ะ
เข้ามาดิ
มึงก็มาดิ
มึงมาดิ กูให้มึงเลย กูบอกให้มึงเข้ามา กูบอกให้มึงเข้ามาไอ้ปัดมาดิเอลมึงมาดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปัดจะไปด้วย
มึงก็มาดิ
นี่ไงมาดิ สาวเบอร์ซิม เยี่ย มา เร็วกว่านี้กูต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ตีมาอยู่ข้างหลังกูตีมาอยู่ข้างหลังกูตีมาอยู่
เยี่ยดิเออมึงฝามูมึงมาดิ มึงมาเฮ้ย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  มึงมาไอ้สันหน่อยไปพี่ขอเอง เยี่ยมาไอ้ปัดสามเบอร์ตีมว้
กดเฮียอะไร มึงกดเฮียอะไรกูถามมึงกดเฮียอะไร
ตัวไม่ยังเกียนเฮีย เยอะเลยกูกดสมัวเลยเฮียพูดเลยครั้งแรก
เอาจริงละ
มึงแน่ใจเหรอ
กูจะเป็นคนกวาดล้างทุกสิ่ง
โอเคโอเค
กูมาดิ
โอ้ เด็กเฮียนี่ลูกผมกู
บอกแล้วกูจะเป็นคนที่กวาดล้างทุกสรรพสิ่งเฮีย
สัน สันหยุดสันหยุด สันหยุด สันหยุด
กูก็ไอ้สันมารับสตีนเนี่ย
สันหยุดสันหยุดตาบอดตี มึงหลุดไปแล้วการโจมตีนะการโจมตีตำนานดี ดอก มาเหี้ยกูจะคายเบิร์ดคายเบิร์ดคายเบิร์ดเหี้ย ตาเบิร์ดสตีมมาแล้วเหี้ย
มาดิ
คายมาก่อนเหี้ยงงมองไม่เห็นการโจมตีกูนี่กูหลบอุ้ย
หลบอะไรมึงหลบเหี้ยอะไร
มาดิ
มึงหลบเหี้ยอะไร
กูบอยมึงมา เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ก่อนดิ มึงมา เหี้ยไอ้ตาใจมึงสัตว์พี่คอพี่คอมาดิมาดิ
สัตว์ช่วยกูดิ
มาดิไอ้เหี้ยบอมึง เด็กเหี้ย
ลูกเด็กกูดิลูกเด็กกูเหี้ย
เหี้ยนี่โดนมาตามเบอร์ทีมมึงฆ่าเหี้ยสัตว์ก่อนไปแม่ฮาวฮาวเป้งเหี้ยดีเฮ้ยมันหลบได้มันหลบได้ตลอดเลยอ่ะ นี่แลกกันไปน้องอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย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  เออ
อะไรอะ
เออโอ้ยพ่อมึงเฮีย ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูนี่ไม่เอากูไม่เอากูนี่ไม่เอากูนี่ไม่เอากูนี่ไม่เอากูไม่เอากูเฮียเออตายแล้วตอนไปตายเอาเลย
ไอซันไม่มี skill ไว้ใช้ไอซันไม่มี skill ไว้ใช้ มันมี skill เดียวไงถ้ามันกดใช้ก็คือหมดเลย
เออฆ่ามันดิไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน
เร็ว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 เอ้ยโอ้ยเอวเยี่ยวมันปาดกูไปเยี่ยวกูตาย ตายเอาเยี่ยวตาย เหี้ยตายไปแล้วเหี้ยตายไปแล้ว
ปาดกูเฉยเลยเมื่อกี้เล็งไอ้น็อตอยู่กูไปยืนมองเลยสัตว์
อ๋อมันมันล่อไก่แกเอามือเป็นไก่แกมันล่อไก่ กันได้กันได้
มึงก็ปลดมึงก็ปลดกันดิ กันได้ไหมอ่ะ จิ้วจิ้วจิ้วโหมึงนี่มันติวเอ้า
เปลี่ยนด่านเลย
โคตรเหี้ยเลย
อาตีจะมี มึงจะมีอาตีดิโง่
โคตรเหี้ยเลย เยอะกูไม่ใช้ตีเลยโง่
พระเจ้ากลัวเด้อ